เดี๋ยวมันล่ม โอเคนะ อันนี้แก๊สเต็มถังเลยนะคะ นี่เติมเต็มถังเต็มที่เลยนะคะ ก็คือว่าเมื่อนี้มาดามโพก็สิเอาแก๊สนี่ ไปถวายให้สำนักสงฆ์ใหม่ชัยมงคลนะคะ ไว้ไส้นะคะ เพราะว่าเวลาให้กับเขาวกับน้ำย่ำย่ำหน้าฝนแล้วมันยากนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าได้ถังแก๊สนะคะ แล้วก็สายอย่างดีแล้วนะคะ แต่ว่าขาดหัวแก๊สนะคะ ที่ว่าเอามาต่อไว้ให้กับข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีงบก็สิซื้อตัวนั้นอีกนะคะ ก็คือตอนนี้ได้ถังแก๊สไปก่อนนะคะ อันนี้อัดเต็มเลยค่ะทุกคน เต็มแล้วนะคะ เดินทางไปต่อนะคะ หนทางของเรา อยู่ที่สำนักสงฆ์ใหม่ชัยมงคลนะคะ วันนี้แดดดีบรรยากาศดีมากนะคะ แดดคักเลยเมื่อวานเมื่อก่อนสองมื้อฝนตกนะคะ เอาไปถวายวัดค่ะ ความสุขของเราไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ อย่างมาดามเมืองโพนี่ก็มีความสุขกับการที่ว่าได้แบ่งปันได้ให้นะคะ แม้ว่าสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ว่าก็ได้ร้ายมากมายค่ะ ว้าว น้ำอ่างเพิ่มแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ น้ำอ่างเพิ่มแล้ว เย้ ดีใจจังเลยควรโอ้ยเด็กโตเป็นเด็กน้อยเนี่ยคอยกันเนาะก็ฝนตกเพิ่งที่แรงสุดก็หนึ่งวันนะคะหนึ่งวันประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะที่ตกอะค่ะ ได้หลายแบบอันได้หลายซัมนี่ก็ถือว่าโอโออยู่นะคะ ทุกคนโอ้ละเนาะโอ้โอ้โอ้เนี่ยข้างหน้าจะเป็นสปริงเวย์นะคะคอยสิข้ามสปริงเวย์ได้บ่เนาะได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก ต้องให้กำลังใจมาดามเมืองโพนะคะทุกคนลงสปริงเวย์นี่นะคะ พร้อมเตาแก๊สนะคะโอ้โหสุดยอดมะม่วงเก็บมาซ้ำนี่นะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว เดินทางไปต่อ บนถนนหนทาง ลูกรัง อุ้ยฝนตกแล้วก็จะเป็นบวกแล้วบัดนี้เออเออเออ แก๊สอย่าล่นเด้อ ล่นมานี่ ระเบิดมาหรือแล่นหนีเด้อ ทิ่มแก๊สเลยเด้อ โอ้ ถนนหนทางแสนเปลี่ยว ยังไม่สู้ใจ เธอโดดเดี่ยว ฝนตกเย็นเย็น นี่เลยนี่เลยระวังนะคะ ชนบทบ้านเฮาค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีนะคะ จักน้อยเฮ็ดเพาะออกนะคะบางที่เฮ็ดเพาะออกแล้วค่ะทุกคน ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินไอฝน จากบ้านนามาโดน สิเป็นจังใดนอกบ้านนี้ ได้แค่นี้ร้องเพลงก็เดี๋ยวบ่มีเวลาฟังเพลงค่ะมีแต่เวลาเฮ็ดงานแต่ละมื้อเนาะค่ะทุกคน คงไรท้องนาข้าวเขียวขจี เจียวขจี ออกมานี่ใครสิสนใจ โอ้ yes หนึ่งอีกหนึ่งสปริงเวย์นะคะ ฮัลโหลฮัลโหล my friend ไม่มีเวลาแวะหาแม่แชมป์พาทำเลยนี่ นี่นะคะ สปริงเวย์ที่สองรอดไหม รอดสิเปลี่ยนเกียร์ก่อนเกียร์ต่ำเกียร์ต่ำโอ้โหนี่มันแคบตรงนี้นะคะไม่เป็นไรเราสู้สู้สู้อุ้ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ้าวเย้ นะคะ สู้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  โอ้ยสู้สู้ก็แม่เพชร เพชรบอกกันว่าอุ้ยบักมี่บักมี่ บักมี่สิร่อนครึ่งนึง โอ้ยละเนาะอย่าพึ่งล่นเด้อหอดสำนักสงฆ์จังลนนะคะ เมื่อยยางแล้วลูก มีบักมี่หนึ่งลูกนะคะ ทางที่แสนเหนื่อย เธอจะรู้ ยังไง ลัคกี้แฟมนะคะ มาดามโพขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ สู้ๆนะคะ บ้านเฮาเนาะแล้วก็ต่างคนต่างบ้านต่างเมือง โอ้ย เจ้านกพวกน่ะปาดนกนกนก โอ้ยพี่น้อง โอ้บ่นกแล้วก็ควายเด้องัวบัดเอ้า ฮัลโหลฮัลโหลมีหยากินแล้วใครแน่ผู้ ตัวน้อยๆนะคะ คุยไปเอองานอย่างน้อยบาดนี่ หึ งานศพบ่ เอ้า โอ้ตาย โอ้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานแจกเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามมาก่อนมันคืองานหยัง งานน่าจะเป็นงานแจกหรือเปล่า งานหยังบ่จักนะคะ ถ้าเป็นเฮ็ดแบบนั้น เขาว่างานแจกนะคะ ทุกคนที่มันเอ่อเขาเฮ็ดอัน เงื่อนน้อยไป งานแจกนะคะ แจกข้าวแจกน้ำให้ผู้ล่วงลับนะคะ ก็เห็นแถวบ้านโนรุ่งเรื่องเพิ่นเฮ็ดนะคะ บักมี่อย่าฟ้าวล้นเด้อ โอเค โอเค are you ready? ไล่แล้ว yes ตีโค้ง ฮัลโหลโล ตีโค้งนะคะ เออเออเออโอ้ย